สวัสดีครับอันนี้ก็แนะนำรอบเช้านะจะเป็นทุกวันนะครับก็จะเป็นปืนสั้นฮะรุ่นนี้เป็น วันละกระบอกเนาะก็เป็น Army นะครับรุ่น อาร์ สิบแปด นี่ยิง full auto ได้นะครับอันนี้จะได้สีเป็นสีเขียวนะฮะ frame ล่างเป็นสีเขียวบนเป็นสีดำเนาะเรียกว่าสองกษัตริย์สองสีนะฮะโอเคนะครับ โอเคนะครับในกล่องก็ไม่มีอะไรฮะอันนี้ก็จะมีเฉพาะตัวปืนนะฮะ นี่เราก็จำหน่ายเฉพาะตัวปืนเนาะเพราะว่าราคาก็จะไม่สูงเลยฮะนี่ <laughs> มีถุงใส่ให้ใส่ magazine นี่ข้อมือของเขาเนาะ ก็ชี้แจงก็ก็เป็นการเล่นแบบ การเล่น ให้ถูกต้องอะไรปลอดภัยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็น ถุงกันชื้นแล้วมีที่เสียบ ข้างหน้าให้นะครับเผื่อจะใช้นะครับโอเคนะครับ ก็จะทำการชั่งก่อนเนาะ ชั่งน้ำหนักสัญญาณมาเนาะ อ่านี่นะครับก็ชั่งน้ำหนักก่อนฮะ <laughs> จะลืม โอเคนะครับอ่าน้ำหนักเท่าไหร่ยังไม่ได้ใส่แก๊สใส่เลยนะฮะ
จุดห้าเจ็ด
โอเคนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับเจ็ดห้าเจ็ด โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ อ่าทำการ อ่าเดี๋ยวก็ทำการแนะนำก่อนเนาะ เพราะว่าบางท่านถ้าเล่นใหม่ไม่ไม่เคยเล่นก็ คือพูดถึงว่าถ้าเกิดเรานี่นะฮะถอด magazine ก่อน ถ้าเกิดเราเนี่ยสไลด์เนาะถ้าเรายิงนะฮะปุ๊บเนี่ย hammer ขึ้นนะครับไม่สามารถถอดได้นะฮะถ้าถอดฝืนอาจจะทำให้ลำกล้องนอกหรืออะไร แตกหักเสียหายได้นะครับถ้าเจออย่างนั้นนี่อะไรก็ค่อนข้างจะหายากกันฮะตอนนี้โอเคนะครับเราก็ต้องขึ้น ให้ hammer ลดลงก่อนนะฮะแล้วก็กดนี้ทั้งสองข้างนะฮะ กลับไปออกมานะฮะมันจะมันจะออกง่าย นะครับผมเดี๋ยวก่อนครับผมเพียบ ครับเดี๋ยวกันนะ คือมันเป็นอะไรที่ต้องใจเย็นนะครับ ถ้าถอดไม่ได้จะฝืนนะฮะ นะครับ เราทำการหล่อลื่นก่อนก็ได้เดี๋ยว ครับ สไลด์หล่อลื่นก่อน เผื่อ ต้องมีลื่นไหลหน่อยนะครับมีซิลิโคนไว้ปิดปิดบ้านก็ดีอยู่นะครับผมให้มันลื่นเฟรมอะไรพวกนี้ฮะอ่า โอเคนะครับ แล้วก็ถ้ายิงไปอ่า hammer ขึ้นละแล้วก็สไลด์ ก็กดครับ กดแทกออกมาเนี่ยมันจะออกมาได้ง่ายๆครับไม่ยาก แต่มันจะฝืดหน่อยนะฮะเนาะ เราอาจจะฉีดซิลิโคนบำรุงรักษาไปด้วยก็ได้เนี่ย hammer มันจะลดนะฮะถ้าเราเราเราเหนี่ยวไกเนี่ยเนาะ hammer จะขึ้นมาเราไม่สามารถจะเอาออกมาได้นะฮะ frame บนนะฮะ นะครับอ่าเราก็ต้องกดมาก่อนนะฮะ กดล็อกก่อนเงี้ยถึงจะได้นะครับโอเคนะครับผม ถ้าเราฝืนก็ถ้ามือใหม่ไม่เคยทำก็อาจจะหัก นะครับ ให้เราฉีดนิดหน่อยบำรุงรักษานะครับคือว่าหมายความว่าตรงชุดอะไรพวกนี้อาจจะหักได้นะครับโอเคนะครับผม ประมาณนี้นะฮะการถอดก็ไม่ยากนะฮะ โอเคนะครับ อ่าแล้วก็ขยับหน่อย อ่าครับนะครับ ก็ได้ละก็ไม่เป็นไรนะฮะโอเคตอนนี้เราก็ฉีดรักษาทั้งปากแม็กนะฮะยังยางก็วาล์ว จ่ายวาล์วเติมเนาะอ่ามันมันต้องฉีดฮะเดี๋ยวมันจะซึมเข้าไปใน ในไอ นะครับยางโอลิงก็ทำให้ ขนมการใช้งานได้ได้ทนนานนะฮะโอเคนะฮะ ก็ต้องดูแลรักษาครับเนาะคืออันนี้ผมเอานี่ออกมากันดู ผมชอบเพราะมันมันเห็นมันค่อยชัด <laughs> ผมจะเอาอันนี้ออกมานะครับเปิดฝาได้นะครับผมแล้วก็กดวาล์วเข้าไปนะนี่เป็นวาล์วรุ่นใหม่ด้วยนะเนี่ยรู้สึกเป็นสีเงินด้วย ถ้ารุ่นเก่าๆจะเป็นสีทองเหลืองฮะ นะครับน่าจะดีดี ครับ ประมาณนี้ครับเนาะ โอเค อ่าก็ดีไม่มีซึมด้วย ครับโอเคนะฮะ อึ๊บ เราทำการแนะนำไปเลย แล้วก็ทดสอบยิงไปตาม step นะครับให้มีอะไร <laughs> ความแรงวัดความแรงแล้วยิงเพราะการใช้งานยิง ความแม่นก็อยู่ที่คนคนเล่นด้วยนะฮะว่า นะฮะคือ เราจะนิ่งแค่ไหนเนาะการเล่นกันอะไรการดูสูตรนะครับประมาณนี้ อ่าโอเคก็เปิดตัวไปครับราคาก็อยู่ที่ อ่าเฉพาะตัวปืนครับพร้อมส่งฟรีแล้วกันฮะเนาะครับแล้วก็มีโปร โปรให้นะครับผมสามโปรนะฮะก็ สองพันหนึ่งร้อย บาทนะฮะอ่ารับไปเลยครับก็มีโปรแรกก็รับ คูปองลุ้นรางวัลนะฮะก็เราจะจับสิ้นปีไม่กี่วันฮะยังไงก็รีบซื้อนะ <laughs> ซื้อช่วงนี้มีโอกาสได้รับรางวัลฮะมีรางวัลที่หนึ่งก็วันปลอบใจสอง สามแล้วก็โปรที่สองก็พันบาทลดไปสิบบาทอันนี้ สองพันหนึ่ง ก็ลดไป ยี่สิบบาทกันฮะแล้วก็โปรที่สาม พันบาทได้หนึ่งแต้มได้สะสมได้สองแต้มครบสิบแต้มแลกของรางวัลฟรีโอเคนะครับผม แอล แล้วผมดู อ่าสไลด์กันเนาะ อ่าโอเคอ่าวัดความแรงกัน ตึ๊ดตึ๊ด อะไรเอ่ย นี่จะเป็นข้างบนนี่คือเป็น semi อยู่นะครับข้างล่างเป็น auto นะฮะ ครับผมอ่าสามสองศูนย์จุดหนึ่งนะฮะนี่ประมาณนี้ ครับสามหนึ่งสามจุดสามฮะอ่าความแรงมันก็ประมาณนี้ฮะสามร้อยกว่าเข้าสนามได้โอเคนะครับผมก็จะทดสอบยิงทั้ง semi และ auto นะครับผม ก็อยู่ที่เราเนาะว่าความแม่น โอ้โห ไม่ลงแฮะ อืมไม่ลง อืมมันก็แรงดี สะบัดดี อืมฮะโอเคนะครับผมก็ปรับ full auto นะฮะครับไม่มีอะไรครับมันแน่นอน โอเคครั้งสไลด์นี่คือสมบูรณ์แบบนะฮะก็เป็นปืนที่น่าสะสมอีกรุ่นนะครับของ Army นะครับผมก็สนใจทักมาที่ร้านบีกันพะเยาทางไลน์เรามีสองไลน์เนาะไลน์ส่วนตัวไลน์ทางการก็คือท้ายท้ายคลิปไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ข้างล่างนะโอเคนะครับก็สอบถามที่ร้านบีกันได้เราก็พร้อมส่งทุกวันครับสินค้าเรา จะ หามาให้ลูกค้าได้สะสมนะฮะเก็บไว้สะสมยิงเล่นในราคาที่ไม่แพงนะครับโอเคนะครับพบกับคลิปใหม่สินค้าใหม่ได้ครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ